มาดิ เอาดิ เอาดิ กูว่ากูได้ first เอาเอาดิ เอา ยืนแบบนี้แหละ เอา เอาดิ เอาดิ มาดิ ไอ้สัตว์ ไอ้ สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับ หรือก๊อตโตมอนนะครับ แม่วันนี้เราจะมาเล่น Ignis ฮีโร่ที่อยากจะบอกว่ามันก็เป็นฮีโร่ที่เล่นง่ายอยู่นะ Ignis สำหรับพ่อมดหยิบมาเจอกับเอ่อ Liliana ผมว่ามันก็น่าจะสู้ได้อยู่นะ แถมทีมเราค่อนข้าง draft ตัวมาดีอยู่ด้วย แต่ถ้าแพ้นี่น่าเหวออยู่นะ ก็เริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเดินไปเลนกลาง แล้วทำถูกใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่เราทำคือเดินมาเลนกลาง ถูกไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเป็น mage เออ ก็เราเป็น mage อะ mage เลนไหนอะเลนกลาง โอ้โด Liliana อยากลองของเหรอเพื่อน มาดิ มึงมาดิ หนีมาทำไมอะมาดิ มาดิ เอาดิ เอาดิ กูว่ากูได้ first เอา เอาดิ เอา ยืนแบบนี้แหละ เอา เอาดิ เอาดิ มาดิ ไอ้สัตว์ ไอ้ บอลด้ามาตอนไหน กูก็ไม่ได้มองเลย เฮ้ย ดักลีเลีย ดักลีเลีย อยู่นี่ โอ้อยู่ล่างอยู่ ใส่หน่อยดิ กลัวทำไมนะ อ้าว ลีเลียโดนอยู่นะนั่นน่ะ อลิสมาพอดี ได้อยู่นะเนี่ย อันที่จริงอะ ออกมาแล้วเพื่อน แล้วคิวเลนกูเข้าไปทำแมวอะไร โอ้โห มันไม่เห็นหรอว่าเพื่อนมันออกมาแล้ว แล้วมันก็เข้าไปเฉย เฮ้ย ขังได้ว่ะ มันขังโดนว่ะ จัดหน่อยดิ งัด งัด ขอ นี่ ลาดคืนเว้ย เฮ้ย ลีเลีย ลีเลีย เอาวะล่ะ เอาไหม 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 นี่ สองคิวไปดิ
An ally has been defeated.
โอ้โห ข้างบนไปแล้ว ข้างล่างก็ไป มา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 ช่วยแล้วเพื่อน มาช่วยแล้ว อือหือ เฮ้ยลีเลีย เฮ้ยลีเลีย มันอยู่คนเดียวเฮ้ย จัดมาหน่อย จัดมาหน่อย จัดหน่อย จัดหน่อย โอ้โห อือหือ เพื่อนมาช่วยกูหน่อยเพื่อน มึงเห็นไหมนั่นน่ะ คิวเลนเอ้ย จัดหน่อย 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 กูรอดอยู่ กูรอด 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 เป็นไง โอ้โห แค่นี้ไม่พอขนามือพี่หรอกน้องเอ้ย
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เกมนี้เวเลสเล่นโคตรดีอะเกมนี้ ขอชม ขอชม อือหือ ข้างล่างมันไล่เว้ย เอาหน่อย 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 โอ้โห โดนช็อกว่ะ เออ ได้อยู่ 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 ตายหมด สวย Liliana นี่ อีกศพแน่มึง อ๋อ เดินไปเฉย อ๋อ ไม่ ไม่ มันเดินมาเลย จัดมันอีกศพไหมน้อง อย่าเพื่อน อย่า อย่าเพื่อน ถอยเถอะเพื่อน กูบอกแล้วว่าอย่า เป็นไงละมึงตายคาป้อมเขา คือจริงๆถ้าจะได้เมื่อกี้มันต้องมีแครี่มาคอยยิงป้อมก่อนนะ สวยแล้ว โจ๊กเกอร์กู เออเล่ากูมาแล้ว กูอีก โอ้ โอ้ กูแตกจนได้
An enemy has been defeated. An enemy has been
ขโมยฟ้าก่อน ขโมยฟ้า ขโมยฟ้า เราจะเอาฟ้า ผมว่าเกมนี้ยังไงผมก็ชนะนะ โอ้ เจ็บ เวเลสวัดกันกับ เนี่ย อะไรวะ เออร์ลเออ <laughs> เรียกชื่อไม่ค่อยถูกนะ อือหือ โอ้มาหลอดช็อกว้าวครับ อเลนมา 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 ได้อยู่ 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 ตัน ได้อยู่ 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 เอาอยู่ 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 เอาอยู่เพื่อน เอาอยู่ ใส่ต่อดิเพื่อน ใส่ต่อดี โอ้โห หายหมด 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 อีดอก โอ้ย สุดยอด สุดยอด อืม เอาให้หมดเพื่อน เอาให้หมด เอาให้หมดดงเพื่อน เออ จบ จบเกม <laughs> จบ จบแท้ เนี่ย บอสมันบอกว่าดันป้อมหน่อยนั่นน่ะ เอาป้อมจบ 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 มาหลอดช็อกมาว่ะ โอ้โดนสอง โจ๊กเกอร์ลาโลกไปแล้วครับ เหลือกูตัวคนเดียว ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้เฮ้ย จบ จบ จบไหม จบไหม ไม่จบกูตีคลิปเล่นนะนี่ อือหือ อือหือ โอ้โห เวเลส เอาอยู่ครับ เวเลส เอา <laughs> ไม่น่าชมมันเลย ไปแล้วครับ ลาอะไรจ้า เก่งจริงตามพี่ทันน้อง อืมเอาเอาโอ้หน้าเหวอเลยกู โอ้ย ร้องโอ้ยเลยเมื่อกี้ เพื่อน ถ้าฝั่งโน้น Liliana กับเทลอานะมันเกิดอ่ะเพื่อน มันสวนมา ได้นะเพื่อน รีบจบอ่ะเพื่อน นั่นไง โจ๊กเกอร์กูลาโลกอีกแล้ว
Your team has destroyed a
อืม บอดัมกูว่าก็ลาโลกอีกคนกูว่าถ้าไปแบบนั้นนะ จริงๆมันควรจบตั้งแต่เราขึ้นบ้านรอบแรกแล้วนะ นั่นไงเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเคลียร์เลนบนก่อนเพื่อน เดี๋ยวไปหา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
อื้อหือ กว่ากูจะไปได้ เอาอยู่ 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 โป๊บได้เรื่อยๆ ใส่ skill ได้เรื่อยๆนะ cooldown ไม่กี่วิ ลีเลีย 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 ตอนนี้ก็ต้องระวังอาเรนด้วยนะ มาตี dark ดีเพื่อน กูค้ำไม่เอา โอ้โห โอ้โห เมทแทงให้ เฮ้ย เออเรามันมา เฮ้ย เออเรา งัดมันมา ขึ้นบ้านจบเพอะ แครี่เลือดเต็มควรเข้ามาช่วยนะ จัดเลยกูมาละ อืม carry เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่วงเวลาให้เพื่อน carry จัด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 เลยจัดเลยจัดเลย ตรงกลางเอาไปเลยเพื่อน เดี๋ยวกูยื้อให้เพื่อน จัดเลย เอาต่อเอาต่อ carry โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ ตีป้อมเพื่อน ตีป้อม <laughs> ตีป้อม โอ้โห สุดยอด เนี่ย เล่นเป็นทีมครับ เล่นเป็นทีม กูว่าและคีปสูงขนาดนั้น เป็นกูกูก็ไปอ่ะ โจ๊กเกอร์หลอยป้อม นี่ไงผมว่าแล้ว เวเลสเล่นดีนะตานี้ ก็ขอจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ แต่ก็หนุกดีนะครับ เกมนี้